เพิ่นบันเทิง
ครับผม
กับผู้ใดมีโชคมีลาภนำแน่ก็พ่อได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน นี่เลยค่ะ อันนี้
135
แม่นค่ะ อันนี้ล่ะนี่ซุ่มนี่ล่ะ อันที่ไปห้าวมาอันที่ว่ามือห้าวมานั่น
อืม ครับ มือเห่ามา
แต่อันนี้ได้มื้อเช้านี่อีนางน้อยมันมาขายให้มื้อเช้านี่
เออ
ก็เลยเห็นก็เลยดึงไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
135
อืม
ค่ะ
1 155 758 485
ค่ะ
315 801น้องไม่ดึง801 นี่บ่ค่ะ
อันนี้คือนั่งดึงให้มื้อเช้านี่ค่ะนั่งมาปุ๊บนั่งยายกำลัง
อืม
อันนี้ยายดึงกองไว้แล้ว
อ๋อ
นั่งมาล่างก็เลยมาเอาอันนี้ ดึงอันนี้ให้น้ำยายก็เลยบอกว่ายายสิขึ้น อันนี้บ่ให้ยายขึ้นบ่อันมื้อนี้ที่ยายดึงไว้
อืม อืม
นั่งก็เอามานั่งว่าบ่ให้ขึ้นนั่งให้เอาอันซุ่มนี้ไว้น้ำค่ะ
อ๋อ ครับอืม อืม
มีตัวไหนบ้างครับผม เดี๋ยวนะฮะเจ๊
แล้วตัวอื่นก็อาจสิ
อ่ะ
นิ่งๆไป
แตกต่างแต่ข่อยพิจารณาแล้วว่าสิ่งที่มี
มี 315 485 758 155 135โตเก่าอีกแล้ว FC ครับ
ค่ะ
801 ตัวห้าวคือตัวไหนครับเจ๊
<laughs> แล้วก็ 801
135
ตัวห้าวกัน135นี่แหละค่ะ 153 135นี่แหละค่ะ
ตัวห้าว 135
อ้าวเอาบักลาย
เออ
ค่ะ
เออ
นี่ล่ะก็เลยมาเอามันคือเหลียรอดมาให้อีกอันนึงก็เลยเอาของเขาไว้
อืมครับ
ก็เลยนี่ก็เลยได้ อันนี้มานำ
อืม 315
ตัวกลับมันเนาะค่ะเนาะ
ครับอืม
แต่ว่าเลียงของเลียง อันตัวมักนี่มักตัวนี้แหมค่ะมักตัวทั้งนานี่แหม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 
โอ
ตัวไห้นครับ
85ครับ FC ครับ
เออนี่มักตัวนี้แหละ
851
อืม85
สังเกตนี่ 51เลข1กับเลข5มักเลข8 เลข5อันนี้ก็ซื้อเอาข้างหน้ามันทั้งข้างหลังมันเนาะค่ะเนาะเนี่ยซื้อเอาข้างหน้าแล้วก็ซื้อเอาข้างหลังเลขที่เจ้าของมัก
อืม อืม ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็ซื้อเอาข้างหลัง หนึ่ง
อืม
นะคะ จะซ่าข่อยเด้อพ่อแม่เอ้ยข่อยเป็นบ้า
<laughs>
ไปพิจารณาเอาไปคัดไปเลือกซื้อเอาที่ตัวเจ้าของมัก
ครับ ครับผมอืม
คือว่านั่นล่ะอย่าให้เจ้าของเดือดร้อนลูกหลานด่าเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ <laughs>
เฮาเฒ่าแล้ว อย่าให้ลูกหลานเฮาด่าได้เฮาม่วนแบบมีสติเนาะค่ะเนาะเอาพ่อตามกำลังของเจ้าของ
ครับ ครับอืม
ครับผม
เนาะค่ะเนาะเอา
14ยังเป็นงาม เดี๋ยวไปจะพี่เออ 14
ไหนล่ะอยู่ไสล่ะ14ยังเห็นอยู่แม่นบ่
เห็นแล้วเด้อ
โอ้แม่นอีหลีอันนั้นน่ะ14อ่ะ
ใหญ่เลยสุดยอดเลย
แม่นอีหลีเฒ่าพ่อ
เออ
14
เออ14นั่นน่ะเบิ่งเครื่องเลย
งามค่ะงามเนี่ยไปเช็คไหมบ่
ของเอียงเจ้า
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า โอ้เพราะว่าเราเห็นอยู่ตลอดเวลานี่แม่เนาะ อืม
พยายามไทย
ครับ
โอ้อยู่แก้มบ่แม่ โอ้ครับผม อืม 50น่ะ
เอาว่างไว้อ่ะเลยเด้อ
ได้หลายปานใดล่ะแม่50
เอาของมาฝากไม่ได้กินไม่ได้แค่หา
โอ
โอ้ยขอบคุณหลายนะแม่เด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งจะเป็นเจ้าได้แนวแซ่บมาฝากไป
้ยดีใจนำดีใจนำแม่เอ้ยครับ
แม่อยู่ใกล้ป้าก็บ่ได้กินบ่ไปหยิบมาโลด
ครับผม
มีวัดป่ามา ขอสร้างไอ้
แม่น เพิ่นว่า
หยังก่อนหม้องเผาศพอะค่ะ
เป็นหยังเนาะเฮือนข่อยเนาะค่ะเนาะเอาเริ่มต้นก่อน
ค่ะ
ครับ
เฮือนข่อยเฮือนหลังในนั่นเฮือนปั๊มน้ำมันมันอยู่ใกล้วัดป่า
โอ้
แต่กี้ข่อยกับให้ว่าไปจังหัน
ครับ
อันใดก็อยู่หันทำบุญอันใดก็อยู่หันบัดนี้ข่อยย้ายออกมาอยู่นี่มาอยู่ใกล้วัดบ้านเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะเนาะอันใดข่อยก็พันไปนี้
โอ
มันใก้ล้
เพิ่นเลยว่าเนาะ
<laughs>
ลืม
เออ
เอาเดี๋ยวเอาหยิบเงินให้เพิ่นบาทเดียวเนาะค่ะเนาะบาทไปตลาด
<laughs> ครับ จุดไว้ก่อนนะครับว่า FC ครับ อืม อืม
ของเพิ่นเผาศพ
ครับ
มันเป็นอันต้องย่องสองหมองแหมค่ะ
อ๋อ
หมองที่เพิ่นเด็กน้อยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟในหรือหมองคนบัดยามมันล้นมามันบ่ทันมีหลังคา
ครับ ครับผมอืม
เพิ่นเลยสิขอหลังคาหมองหันว่าซั่นื
อ ม ครับผม
เพิ่นให้เฒ่าแม่อบตเนาะค่ะเนาะกับผู้เพิ่นเป็นนั่น แม่โยมอุปถากทางวัดล่ะมาขอ
ครับ อืม
ก็เลยว่าก็เลยรับเพิ่นไปแล้วละรับแต่มื้อวานนี่ละ
ครับ ครับอืม
แม่นจังใดเพิ่นขอปุ๊บข่อยก็รับปั๊บเพราะว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่แล้วข่อยหาเฮ็ดบุญอยู่แล้วพอเพิ่นมาบอกบุญข่อยก็รับปากปั๊บแป๊บ
<laughs> ครับ เออ
ค่ะแม่นจังใดข่อยก็สิได้เฮ็ดให้เพิ่นจนมันแล้วเพิ่นเลยบอกว่าหันว่าเปลี่ยนแบบ
ครับ อืม อ
อัน
ืม
น้อยๆเพิ่นขอมาคือเทอมน้อยๆเนาะค่ะเนาะข่อยรับปากเพิ่นไปแล้วล่ะเพราะว่าข่อยคิดว่าพ่อข่อยพ่อเฮ็ดได้ซ้ำนั่นหนึ่งข่อยแม่นบ่บอกไผข่อยก็พ่อเฮ็ดได้ข่อยก็เลยรับปากเพิ่นไป
ครับๆ ครับ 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 ครับ
เพิ่นเลยมาบอกว่าหันว่าไปบอกหลวงตาอยู่วัดเจ้าอาวาส
ครับ
เฮ็ดหยังน้อยๆต้องย่องมันบ่งามว่าซั่นเพิ่นสิให้เฮ็ดเชื่อมสองหลังนั่นใส่กันหลังคา
อืม อ๋อครับผม
เพิ่นสิให้เชื่อมสองหลังใส่กันยาม
อ๋อสิ
คนย่างสวนไปสวนมายามมอบผ้าตรงยามมอบอีหยังนั่น
เป็น
อืม
หาเทื่อฝนตกมันเป็นที่เผาศพค่ะ
ที่เผาศพ
ครับผมครับ
เป็นข้างเมมค่ะ
เจสิไปสร้างหม้องนั่น
ครับอืม
ข้างเมมเผาศพ
ครับ ๆอืม
ค่ะ
ค่ะทางวัดป่าเพิ่นขอตรงนี้มาเนาะค่ะเนาะ
ๆ ครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
เฮาก็เลยว่าโอเคบ่มีปัญหาปู่ย่ารับ
เออครับผมสาธุๆ
ว่าซั่น ค่ะปู่ย่านี่รับไปแล้วซึ่ง
โอ้
ตอนเพิ่นรับนั่นตอนเพิ่นว่าสิรับนั่นกระจักขนหัวขนคิงล่ะค่ะตั้งขึ้นก็แสดง
โอ้
ครับผม
ว่าเพิ่นรับอีหลี แม่นจังใดเพิ่นก็สิมาเติมให้ดอกค่ะ
อืม
ครับ แม่นครับแม่นครับ
ค่ะเพิ่นมาเติมให้เอง
งวดนี้นะเจ๊เนาะ
งวดนี้ละ
สามตัว
งวดนี้ล่ะ
ค่ะ ก็ยังยืนยันเนาะค่ะเนาะ
อ่า ครับผม
โตเก้านั่นล่ะกับความฝัน
โต โตเก่ากับความฝันนะครับ FC ครับ
ตัวห้าว
เพราะว่าก่อนสิฝันก็คือได้ลอตเตอรี่มาได้เลขมา
ครับ
ก็เลยมาฝันแหมค่ะ
อืม
ฝันนี่เป็น แนวโน้มคือคำทำนายนั่นไปในทางที่ดี
ครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะไปในทางที่โชคดี
อืม
บ่มีอีหยังที่บ่ดีก็เลยคิดว่า
ครับ
ความฝันกับเลขที่ได้มานี่ล่ะ
ครับอืม
ก็สิ นี่ล่ะพากันซื้ออันนี้ล่ะ
ครับ
ยอมๆเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อเจ้าก็ได้เนาะ
อืม ครับผม
มันบ่แม่นแนวได้โลด
เป็นแนวทางนะ
<chuckles>
เป็นแนวทาง
เจ๊เนาะ
อืม
ค่ะเป็น
ครับผม
ครับ
แนวทาง
ครับ
ยะสะโถมยะสถามา คักๆแน่ๆเนาะ
อืม
ให้ลูกหลานให้เฮาเนาะเฮาเฒ่าแล้ว
ครับ ให้มีสติเนาะเจ๊เนาะ
แม่น
ครับผม
นั่นนะ
มาเฮ็ด
ลูกหลานก็อย่าให้พ่อให้แม่เด้อค่ะเด้อค่ะเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ความบันเทิงของเพิ่นเนาะ
<laughs> ครับผม
ค่ะความบันเทิงของเพิ่นอีหลีได้นี่ผู้ลางคนโทรมาโอ้ยแม่เบิ่งเบิดมืออีหล่าเอ้ย
เออแม่นแม่นแม่น เออ <chuckles>
นั่งอยู่ซื่อๆแม่ก็บ่มีหมู่มีโตนี่ล่ะเป็นหมู่พะนะ
เออ <laughs>
อันนี้ก็ดีใจหลายๆค่ะที่ได้อัน
ครับผม อืมครับผม
ซอยพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ลางคนลูกหลานปล่อยอยู่บ้านผู้เดียวเหงาๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผม แม่นครับแม่นครับ
พ่อได้บันเทิงให้เพิ่นเพราะฉะนั้นผู้ใดสั่งข่อยเว้าหลายก็อดเอาคันข่อยบ่เว้าก็จักเพิ่นสิเบิ่งหยังเนาะค่ะเนาะ
ครับ <laughs> อืมบ่มีผู้ใดเว้านะเจ๊เนาะ <laughs>
บ่มีผู้ใดเว้าแม่เบิดผู้เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นก็บ่มีผู้ใดเว้าจักคนข่อยก็เลยได้เว้าแม่ว่าผู้ใดบ่มักข่อยเว้าหลายก็อดเอาเนาะแม่เนาะ
มาฟังแต่เจ๊เว้าผู้เดียวบัดนี้ <laughs>
ครับ
ครับ
เพื่อความบันเทิงนะเจ๊เนาะ
บันเทิงล้วนๆค่ะ
<laughs> มันต้องล้วนๆเออ
บันเทิงล้วนๆนี่สิ่งที่เว้ามาทั้งเบิดนี่พาพ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นบันเทิง
แม่นครับ ครับผมอืม
อืม
กับผู้ใดมีโชคมีลาภนำแน่ก็พ่อได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะค่ะ
ครับผมเป็น
ครับผม
เฮาเฒ่าแล้วเฮาบ่มีแนวเฮ็ดดอก
บุญดี ครับ
อ่า
เฮาไปเฮ็ดหยังเวียกงานการสร้างลูกหลานก็บ่ให้เฮาไปเฮ็ดดอก
<laughs>
ค่ะ
ครับ
นั่นน่ะละนอนซื้อเลขแล้วก็ได้ถือกันไปทำบุญซ้ำนี่ละ
ครับผม <laughs>
บ่ต้องเฮ็ดหยัง เขาบ่ให้เฮาไปรับจ้างตัดอ้อยดอกเขาเฒ่าแล้ว
ก็ แม่นครับ <laughs>
ค่ะคือเจ๊ยังย้ำตัวเก่าอยู่ 135แต่
แม่นค่ะ
อืม
ว่าเป็น7ได้735ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ตัวระวังเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวระวัง
ระวังให้ระวังเอาครับ
ค่ะ
ระวังเอาครับ
ความฝันก็ไปตีเอาผู้ใดตีแม่นผู้ใดตีเป็นก็ตีไว้ใต้คลิปให้หมู่ได้เบิ่งนำ
ครับอืม อืม ครับ
หรือโทรมาบอกหนูก็ได้หนูสิได้บอกผู้เพิ่น
ครับ
อันได้บอกซุ่ม
ทั้งเทื่อเฮาก็ตีบ่เป็นคือกัน
โอ้ยตีบ่เป็นดอกค่ะตีบ่ถึงเข้าเจ้าแต่งวดก่อนเพิ่นตีได้จังใด106นั่นเพิ่นตีได้จังใดหลาน้หายไปเป็นเด็กผู้ชาย
อืม เนาะโอ <laughs>
เพิ่นละตีง่ายๆหลานก็เป็น1 หลานน้อย
เออ อืม
หายเสียก็เป็น
เออ
0กลายเป็นเด็กผู้ชายก็เป็น6 ง่ายๆแล้วว่านั่นแหมค่ะ
เออ โอ
เอ้อ
ถือสามตัวเสย
อืม
แล้วอีกผู้นึงอีกตีกุญแจกระดกขึ้น
เออ เออ
เลขอยู่ตู้กุญแจ105มันกระดกขึ้นพวกเขาก็ซื้อ106 โอ้
เออ
ถือ
โอ
ยนั่นล่ะ
เสย
้ยจักแม่นเขาเจ้าตีแม่นเนาะอือ
ค่ะ นั่นล่ะผู้เบิ้นนั่นล่ะให้
อืม
หมู่เฮาคิดบ่ออก
มาตีเนาะค่ะเนาะ
ครับอืม
ให้มาตีสู่หมู่เบิ่งอยู่ใต้คลิปหรือโทรมาหาหนู
ครับ ครับ
หนูสิได้บอกเพิ่นผ่านคลิปจังซี่ล่ะค่ะเพื่อเป็นทานเนาะค่ะเนาะ
ครับอืม ครับครับครับเป็น
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
มันเป็นแนวทางเพิ่นพ่อเพิ่นได้ไป
แนวทาง เป็นวิทยาทานนะครับเนาะ อืม
ล่องได้ไปเสี่ยง
ครับ มาครับ
พ่อได้ลุ้นพ่อมวนๆเนาะค่ะเนาะ
<laughs> เออ
ให้เป็นสีสันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ครับผมครับ
เฮาก็อย่าให้มันถึงกับสิได้
ซื้อไว้พอฟัง
เป็นลมเป็นแรงเนาะค่ะเนาะ
ครับ <laughs>
ค่ะ
แม่ใหญ่
โอ้
ครับผมเจ๊พูดตรง
อันนึงลูกหลาเอ้ยแม่สิเป็นลมแม่เป็นลมแม่เป็นอากาศพ่อเลขออก
<laughs> เออ
พ่อทุ่ม2 ทุ่มลาเอ้ยแม่ฟื้นแม่ขึ้นออก08นั่นแม่เลขต่างประเทศลาแม่ฟื้นแม่ตื่นแม่เศร้าเจ็บเศร้าป่วยพะนะ
<laughs> เออ โอ
พอไห้วมาบ่ทันเนาะค่ะคลิปอันที่
ครับมาบ่ทันครับอืม
ทีม FC เพิ่นโทรมาขอเดี๋ยวบอกให้ช่องพ่อไหวเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ ครับอืม
ครับผม
ช่องโอปอได้ไปแล้วก็ฟังไม่ก็ได้
ครับ ครับ
ครับดูฟังใหม่ก็ได้ครับ
มื้อวานนี้ก่อนข่อยสิไปงานศพ
ครับ
มีผู้หญิงผู้หนึ่งโทรมาเพิ่นว่าบ้านเพิ่นอยู่เชียงยืน
อ๋อ อ๋อ
เจ้ข่อยบ่มีเงินจักบาทเด้ข่อยบ่มีเงินให้เจ้าบ่มีอิหยังเจ้าซอยข่อยได้บ่พะนะอยู่ดีๆข่อยบ่ได้หาเงินแต่ข่อยมีข่อยก็ใช้บ่เบิดแล้วละ
อืม อืมครับ อืม <laughs> เออ
ข่อยบ่ได้หาเงินเจ้ามีหยังให้ข่อยซอยได้ข่อยซอยได้เบิดว่าแต่เจ้าอย่าโทรมายืมเงิน
<laughs>
นี่นะประเด็นสำคัญ
เอาไปทำกันนะ
ค่ะ เจ้าสิมีอีหยังให้ซอยเจ้าเดือดเนื้อร้อนใจอีหยังโอ้ยพ่อข่อยไปใส่ด่าง
ครับ เออ
จมน้ำหายไปโดนแล้วหายไปหลายมื้อแล้ว
เออ
อืม
ข่อยหาบ่เห็นเฮ็ดจั่งใดล่ะเจ้าบอกปู่บอกย่าให้ข่อยในเปียงให้เพิ่นซอยข่อยหาในเปียงเบิดปัญญาแล้ว
โอ้ อืม
เบิดทางสินั่นแล้วว่าซั่น
อืม
โอ้ยอยู่ไสน้อบ้านนี่น้ำที่ว่านั่นอยู่หม่องใดน้อบ้านอยู่ไสเพิ่นก็บอกบ้านมาก็เลยบอกว่าปู่ย่าได้ยินไปเสียงคนเดือดร้อน
ครับ เออ
เสียงเพิ่นนั่นเพิ่นโทรมาด้วยความศรัทธาเจ้าได้ยินไปปู่เสียงผู้เพิ่นเดือดเพิ่นร้อนนั่น
อืม ครับ
ไปซอยเพิ่นเด้อปู่
อืม
ย่าแม่นจังใดเพิ่นถือกักถือขังถือทับถือเต็งถือหยังกับไปยกไปนั่นออกแล้วเอิ้นเพิ่นขึ้นมาหาลูกหาเต้าเพิ่น
ครับ
แม่นเพิ่นได้อันใดขึ้นมาก็ให้พ่อเพิ่นได้ พ่อคลายทุกข์ใจแหมค่ะ
ครับผมอืม
นั่นล่ะข่อยก็เลยแล้วข่อยบอกปู่แล้วข่อยก็ไปงานศพ กลับมาเนาะค่ะเนาะจังใดจังเสียงโทรศัพท์มาข่อยก็รับสายจังใดจังรับปกติบ่ได้รับง่ายๆเด้โทรศัพท์นั่น
อืม เออครับ
เจ้เอ้ย
อืม
บอกปู่ให้แหน่เห็นแล้วพอแล้วแต่บ่ได้ไปไหว้ไปหยังไว้ๆนี่ดอกสิจัดงานศพงานหยังเพิ่นแล้วทั่วดัวดีพุ่นละ
อ๋อครับ
เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้เพิ่นแล้วจังสิได้ไปหาปู่บอกปู่บอกย่าให้แหน่พอแล้ว
อืม เออ
สาธุบุญสาธุคนเด้อปู่เด้อจะแม่น
โอ้บ่น่าเชื่อเนาะ
นั่นล่ะค่ะ
อืม
นี่ล่ะก็เลยสิบอกว่า
อืม
เพิ่นบ่ได้ขอได้แต่เลขเด้อค่ะเด้อผู้ใดมีความเดือดเนื้อร้อนใจทุกข์ใจทุกข์หยังให้มาขอเพิ่น
อืม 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 ครับ ครับอืม
ว่าแต่สิ่งที่ขอ
อืม
บ่ไปเฮ็ดเบียดเบียนผู้อื่นบ่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นบ่ออกนอกหลักศีลหลักธรรมเนาะค่ะเนาะ
ครับ อืม ครับครับผม
เรื่องที่มาขอนี่เป็นเรื่องเดือดร้อนของเจ้าของอีหลี
แม่นครับอืม
ค่ะให้มาขอเด้อค่ะเด้อเพิ่นซอยค่ะ
อืม ครับผมครับ
บ่ได้เพิ่นบ่ได้หาเงินค่ะปู่กับย่าเพิ่นบ่มีแนวซื้อ
<chuckles>
ค่ะเพิ่นบ่ได้หาเงิน
ครับอืม
ค่ะเนอะผู้ใดได้สำเร็จแล้วก็แค่มากราบมาไหว้สาธุเอาค่ะผู้ใดมาบ่มีกำลังพอสิมาก็สาธุเอาอยู่บ้าน
ครับ ครับผม
ขอคำเดียวคำว่าสาธุแล้วก็
สาธุอืม
ยกบุญให้ปู่กับย่าเพิ่นพุ่นล่ะค่ะ
ครับ อาโอ้
ผู้ลางคนเนาะ
ครับ
ให้เลขไปซุมื้อซุมื้อก็ได้ตัวเดียวกันกับหมู่ซุมื้อซุมื้อ
อืม
ขอได้แล้วไปก็มีจับ
เออ
จักถือบ่ถือจักได้บ่ได้บ่มีคำแม้แต่สาธุแม้แต่ยกมือสติกเกอร์ก็บ่มี
<chuckles> เออ เออ
ข่อยก็เลยเว้าไปคำหนึ่งว่าโอ้ยเจ้าก็จะแม่นบ่เป็นตาให้เนาะ
เออ
เจ้าได้น้ำหมู่ซุมื้อจั่งใดมื้อคือมีแต่มาขอ
เออครับผม
พอได้ไปแล้วก็แล้วมิดไปเลยข่อยก็เลยว่าโอ้ยสาธุคำเดียวเจ้าก็บ่สาเนาะ
ครับอืม
อย่างน้อยๆเจ้าก็สาธุให้เพิ่นจัก